กี่ครับ มีขี้กากไหมครับ
เยอะแยะครับ
เอ้ยอ๋อ อ๋อมันตามป้าย
KFC เหรอ
อ๋อได้ครับได้ครับ
KFC มาแล้ว
คุณตาเราสงสัยมากเลยในลายแทงจาเดม
โอ
ก็เรียก้คิบุกิคุณตา
ย
คิบุกิคิบุกิ โชว์ความกลางครับกลาง
นี่ขาที่ห้าแล้วครับ
ขาที่ห้าแล้วเอาเตะคุณตาโชว์ FC หน่อยนะ
ก็คุณตาพาเต้นนี่แหละ คุณตาสอนให้เต้น
หันตูด
อ่า
หันตูดไปหาคุณตาแล้วก็ยกขา
อ่า
อาเลยนะ
เตะ
จะทำอะไร
ไม่ใช่เตะคุณตาครับเตะ FC ก็เป็นนะเดินตะแคงตาใส่ละ นะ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 เดินตะแคงตาใส่นะ ชึบชึบ
หันตูด
อันนี้เบิ้งมาโดนเนี่ยครับติดตามมาโดนหรอครับ
โดนนี่เป็นหลายปีแล้วใช่ไหมตรงเหลือดู
อู้ไม่ที่มาเลยไม่ได้ดู
โอ
นะคะแต่ว่าพ่อเขาดู
้
ดู
แล้วก็มากับพี่ที่ทำงานอีกคนนึงที่เขาดู
อ่า
โอ
ตลอดแล้วเขาก็สั่งพวงกุญแจอุ้ยตรงไหน
้ แล้วเราระวังเตะนะครับ
ค่ะสั่งพวงกุญแจสั่งหมวกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพื่อนเขาทำงานด้วยกัน นั่นแฟนคลับเลยมั้งที่
ใช่นะเอาจะ
ตักอ่ะ แฟนคลับ
ตามหันตูด
พ่อก็มาดูตลอด ติดตาม
ใครเขียนมาครับ
ก็ดีมันเป็นความได้ความรู้
อ่า ทำไมต้องหันตูด
ได้ความรู้ด้วย
อ๋อครับโอ้เห็นผู้สาวไม่ได้ครับผม
เดี๋ยว
เตะเลยเตะเลยเตะเลย
เตะผู้สาวแล้วเตะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะโอ้โห แม่ไม่ต้อนรับผู้สาวเลยครับแม่
อ๋อ
อืม
ขยอกขยอกครับ
โอ้ย
โอ้ย น่ารัก
ไปไหมไปอยู่กับพ่อไหมไปอยู่กับพ่อไหม
<laughs>
<laughs> อืม อ๋อ ถูกชะตากันนะเรา
เออ อืม
บัวบาน
น้องบัวบานค่ะ
วันนี้แปลกนะครับ
ผมชื่อ
แปด
ฮะ
อะไรนะ
ไม่เลย
โอ้ดูผมชื่อบัวบานครับ
<laughs> ต้องมาอยู่ข้างๆเลยดิ
เออ
ไม่แปลกจริงถ้าเวลา FC มาเขาจะจับเรียกมาหาแบบนี้
อืม
ก้าวร้าวกว่านี้นะความจริงนะ
อืม
อืม ผมเนี่ยเหรอ
อ๋อถูกชะตากันนะเรา
ต้องมาเอาไว้หน่อย
กอดหน่อยอ่ะกอดหน่อยกอดหน่อย
ว่า
เฮ้ยเหยียบทำไมเหยียบผมทำไม
เหยียบตีนไว้ครับผม แต่ดุกดิกไปไหนนะเท้าเนี่ย
ถ้าเปรียบเทียบกับคนน่าจะอยู่ที่อนุบาลนะเด็กน่าจะ
อ๋อ7-8 ขวบครับ7-8 ขวบได้
อืม
ถ้า25ก็
หันตูดไปแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
25 ก็25คนเนี่ยแหละครับแข็งแรงวัยรุ่น
อืม
อืม
ถ้าแก่ๆไปก็เริ่มนิ่งครับเริ่มนิ่งตัว
เล็งด้วยนะเล็งเล็งด้วยนะ เล็งด้วยนะเล็งด้วยนั่น
แน่
เล็งเล็งด้วยนะ
ตอนหน้า
โอ้โหยกเท้าให้ทีหนึ่งครับ
ชอบยองสิล่ะ โอ้บ้านถ้าไปนั่งอยู่สิล่ะไปเอาตัวไปครอบเอาสิล่ะ
เออ
ก็บ่เฮ็ดหยังอยู่เฉยๆสิล่ะแต่เอาตัวหยอก
อืมอืมอืม
เอาตัวไปครอบไปหยังเฮ็ดเลย
อืมอืมอืม ลงเป็นตดให้ดมอีก
แม่โตตุ๊กตา
อืม
ชอบสนุกชอบมวน
อืม
ตุ๊กตาตดเป็นยังไงบ้าง
ถอย
บ้านหยอกแมวได้บ้าน
ต้องเดินมาเหยียบขาไว้ครับ ต้องเดินมาเหยียบขาไว้ครับ ไม่งั้นนี่ ได้ ตามไปทูน FC แดงเลย
ไหนมาจับมือกัน จับมือกัน
ไอ้ลุงเขาส่งของมาให้เจ้าน่ะ เออ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับผู้สาวนี่ ต้องมาเหยียบ อย่านะ บินไปด้วยครับงานี่ ดูปากน้อยๆเขาเนี่ย
มาจากตรงนี้
อย่านะอย่านะ อยากหยอกครับอยากหยอก
อะไร อะไร เปิดกระโปรงนะ
นอน
คือเขาจะหันออกมาเตะ
ก็เล่นเขาไปงั้นนะครับเล่นไปทั่วแล้ว
อ๋อ
อารมณ์ประมาณว่า เขาไม่คุ้นกลิ่นไงครับ แต่ถ้าเป็นสัตว์ชนิดอื่นมันตัวเล็ก เราก็ไม่รู้ว่าในใจเขาคิดอะไรอยู่นะ ก็พยายามอยู่ใกล้ๆเขาไว้ แต่ถ้าอย่างแม่เขาน่ะไม่เป็นไรครับแม่เขาเราไม่ต้องอยู่ไกลก็ได้โอ้ โอ้ โอ้โห ต้องเอามาปลูกไว้บนหัวนะ
อยากเป็นหมวกเปล่า เป็นหมวก
โอ้ยชื่น โอ้ดูเปี้ยงตัวสำรถมาผ่านหน้ามาเลย อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย เดี๋ยววันหลังเอาไว้นู่นเลยในป่าเองนี่ มาครับกินแล้วครับผมไม่สนใจละ ฝนมาแล้วนะฝนมาแล้วนู่นน่ะ ฝนดำมาแล้วเนี่ย นั่นๆๆ โอ้ชื่นไหม
มีคนนักเลงอยู่มุมนั้น
นักเลงอยู่มุมนักเลง ครับผม
เอามา ขอบคุณนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับผม ครับผม ไปเบิ้งได้ครับเจ้าของ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย มือแรงไม่เยี่ยมไม่นะครับ ประมาณ วันนี้รับ
พาเขาก็ลูกหลานมาหลายคนมาเบิ่ง
สวัสดีครับเมื่อไหร่ยังไม่ได้เบี้ยเลี้ยงยังไม่กลับใช่ไหมครับ
ไม่เข้าครับ
เดี๋ยวดูคิบุกิหน่อยครับ คิบุกิกับอะไรครับ
คิบุกิ ไม่ใช่คิบุกิมันคาบุกิ
เอาคาบุกิครับ มีขี้กากไหมครับ
เยอะแยะครับ
อ๋อ
อ้าวลุง
แต่คือ อันที่จังอันให้ไปซักอันนกเข้าให้
นกเข้า
นกเข้าบ่โอ้ตาก็บอกคือเลย
เนี่ยก็นกเข้า
นัวไปถ่ายทองใบอีกนะ โอ้สุดยอด
ยังวันนี้พี่ซื้อหมดเลย
จะของวายูดิ
โอ้
เทียบไทย
คุณสั่งว่าผีกระสือ พี่เอ็มอันนี้ลายอะไรบอกหน่อย
อ๋อมาเล่นกินกังฮะ
อันนี้ลายอะไรบอกคุณตามหน่อย
หัวกะโหลก
หมูกะโหลก ไม่ใช่ผีกระสือใช่ไหม
ไม่ใช่
นี่กินมันครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมจะโยนมันไปให้บัวบานดูนะ
มันอะไร
เห็นไหม บัวบาน เดี๋ยวว่าอย่างนั้นนี้นะครับโยนไปให้บัวบานกิน แล้ว FC ว่าทำไมไม่ให้บัวบานดีๆต้องขอโทษด้วยนะครับ
บัวบาน
ผมก็รักเขาเหมือนเดิม
คิดดื้อครับ
รัก FC เหมือนเดิม
ผมไปเข้าไปไม่ได้เลย
FC มาแล้วครับคุณตาคุณตา คุณตา CF ไหมคุณตา
KFC มาแล้วครับ KFC มาแล้ว
อ่ะกินมันหน่อยเอา ไม่กินเหรอทำไมอ่ะ
มันได้
มันตีกันเหรอ หรือไง
ตีไงไม่เข็นมันขามันจะตีไง
ฮะ
ไม่ใช่นักเลงจะตีได้ไงโอ้
ใส่เกงนักมวย
ไม่ใช่อันธพาล
เกงนักมวยนี่ไปขโมยมาครับ
ไหน
นี่ไงกางเกงนักมวย
มวย
ไม่ใช่นักเลงสวัสดีครับที่โทรมาใช่ไหมพี่ โอ้ไม่ใช่เลยครับผม โอ้มันตามป้าย
KFC เหรอ
อ๋อได้ครับได้ครับ
KFC มาแล้ว
คุณตาเราสงสัยมากเลยในลายแทงจาเดียม
โอ
ก็เรียก้คิบุกิคุณตา
ย
คิบุกิคิบุกิ
คนเจเป็นครับคนเจเป็น
ไหนดู
ใครมีล็อก
หล่อไหมดูหัวของผมอ่ะ
ไม่เปิดล็อกไม่เปิด ไม่เปิด
เฮ้ยคุณมีหมวกกี่อันนี่ทำไมมีลูกสีเลยเหรอ
อ้าว
สุดยอดเลยอ่ะ นั่นชื่นใจทุกคน
ชแวบ
โอ้โห สุดยอดครับ
รอไหมครับรอไหมครับ
รอลากดินเลยครับ
ลากดิน
ไหนไง
กระดึบ
ทีนี้เดี๋ยวรอยลากดินยังไงนี่อันนี้ลากดินครั้งที่หนึ่ง
ไหนไม่ใช่อุ้ย
ลากดินครั้งที่สอง ลากดินครั้งที่สาม
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกสองครั้งสองครั้งสองครั้ง
ลากดินครั้งที่สี่โอ้ ครั้งสองครั้งโอ้มี ลากดินตลอดเลยเนี่ยโอ้โห
สองคร
ทำยังไงั้ได้อะ
ง
อุ้ย ขนาดเส้นผมเมื่อวานยังอยู่อ่ะ แสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำไหม
อาบแล้ว
หู ทำยังไงเนี่ยทำอะไรอย่างนี้เนี่ย ฮะ ทำไมเป็นคนแบบนี้ลองห้องเบิ้งทำไมเป็นคนแบบ
อาบแล้วแต่ว่าท่านได้ทราบผ
โอ้
ม
หลังบอลหลอนไป <laughs> ทำไมเป็นคนแบบนี้ โอ้มี KFC มาพอดีครับผม
นี่
นี่ครับพี่ที่ตามมาจากไง YouTube ใช่ไหมพี่
เขากำลังอันนี้อยู่
เงียบกิ๊บเห็นไหม คนเงียบวะ แกบอกว่าแกตามมาจากใน YouTube นะครับเดี๋ยวให้แกใช้สมาธิในการ ดึงหูบานดีๆเด้อพี่ชัยดึงหูบานไว้เด้อ
รับชม รับชมครับ หมอ
โอ้งานยาวมากเลยว่ะไปถ่ายพังอะไรอีกนะ
ผ้า สักใบเนาะ
ถ่ายที่ไหน
ในบ้านหัวเนาะ
ตรงไหนบ้านนี่นะ
ตรงมันตะกลาง
ฮะ
ตะกลาง
เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบ้าง
เดี๋ยวมาล่างไปถ่ายบุญเลี้ยงหน่อย
โอเคนะครับบัวบานงอแง เยอะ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  ทิ้งลิง
ทำไมเม็ดกัน เม็ด60เม็ด70
สวัสดีครับ